อันนี้จะเล่าเรื่องที่มาของพระยอดธง สมเด็จพระเจ้าตากสินให้ฟังนะครับ เรื่องนี้เกิดราวๆประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบ ที่บ้านซอยสายลมนะครับ ในครั้งนั้นเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยท่านได้โปรดลูกหลานที่มีประมาณสักสองร้อยคนได้นะครับ แล้วในวันนั้นเนี่ยหลวงพ่อท่านก็ได้บอกว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินท่านจะเสด็จนะครับ แล้วก็จะแล้วก็สักพักก็เสด็จผ่านโยมคนหนึ่งนะครับ ดังนั้นก็ได้ท่านก็ได้พูดคุยกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำ คราวนี้การพูดคุยก็เป็นเรื่องของการรบกับพม่าสมัยนั้นนะครับ แล้วก็พูดถึงการความเป็นอยู่ของคนในสมัยนั้น การกอบกู้เอกราชนะครับ แล้วก็ท่านก็ได้เอาชานหมากเนี่ยมาเคี้ยว พอเคี้ยวแล้วคายออกมาก็มีพระยอดธงอย่างที่เห็นนะครับ ออกมาจากปากได้สักครั้งละ หนึ่งถึงสาม องค์ครั้งละนะครับ แล้วก็ส่งให้หลวงพ่อเรื่อยๆ และวิธีวิธีหนึ่งที่ได้มาก็คือได้จากการจุดเทียนน้ำมนต์นะครับ ซึ่งพอทำน้ำมนต์เสร็จก็จะมีการดับเทียนด้วยการจุ่มเทียนลงไปในน้ำนะครับ แล้วพระองค์ก็ส่งบี้ปลายเทียนส่วนที่อ่อนได้มาเป็นพระอีกนะครับ ในแต่ละครั้งก็จะทำได้มากกว่าหนึ่งองค์ แล้วก็ยังมีแบบที่สามก็คือคว้าในอากาศมาเลย ซึ่งวันนั้นเอ่อบอกได้เลยว่าครับมีจำนวนน้อยมากนะครับ เอ่อมีจำนวนน้อยมาก ซึ่งองค์นี้คือหนึ่งในนั้น แต่สิ่งที่ผมจะเล่าเนี่ยมันคืออีกอย่างอีกอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า เอ่อผมเนี่ยได้องค์นี้มาจากเอ คราวนี้การได้มาเนี่ยผมก็ไม่เล่าให้อาจารย์นนท์ฟัง ผมบอกอาจารย์นนท์ว่าอันเนี้ยผมอยากได้ให้ผมหน่อย อาจารย์นนท์ก็เอ่อก็ก็ได้มานะครับ แต่ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้นเลยเกี่ยวกับประวัติ คราวนี้พอได้มาแล้วของมาถึงมือผมแล้ว ผม ผมก็ไปถามอาจารย์นนท์ช่วยช่วยจับหน่อยได้ไหมมันบอกว่าอืมแกก็จับให้แต่แกไม่พูดอะไรนะครับ บอกจะถามอะไร ผมก็ถามว่ารู้สึกอะไรได้ พอรู้ว่าเขาไม่รู้จักพระนี้ไงฮะ มันบอกว่าเห็นสมเด็จพระเจ้าตากสิน อันนี้แหละครับ โอ้โหตรงนี้คงเป็นการพิสูจน์นะครับ เพราะว่าหนุนไม่รู้เรื่องที่มาของพระยอดธงองค์นี้เลย เดี๋ยวผมหยิบด้านหลังดูให้นะ ซูม พอซูมนะครับ ด้านหลัง เนี่ยครับ เป็นตะกั่วนะครับ เข้าใจว่าเจ้าของเก่านี่ก็เอาทองมาปิดทีหลัง ด้านข้าง เอาละ เล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับ ไม่ง่ายนะ หายากมากนะครับ